สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่ในช่วงที่ 2 อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเชอรี่จะมาแนะนำการฝึกโยคะนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการควบคุมลมหายใจ กับการฝึกโยคะค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งแรกของมนุษย์ และเป็นสิ่งสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรให้ความสำคัญกับการฝึกลมหายใจ ทั้งฝึกที่เราสามารถฝึกได้ในชีวิตประจำวันในการใช้ทำกิจกรรมต่างๆ คือการหายใจแบบปกติ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกยาวๆ หรือจะเป็นการฝึกหายใจแบบโยคะ ที่หายใจเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมา พร้อมกับท่าอาสนะนะคะ จะส่งผลให้เราฝึกโยคะนะคะ ได้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ วันนี้เดี๋ยวเชอรี่นะคะ จะมาสาธิตนะคะ และชวนเพื่อนๆฝึกโยคะ พร้อมกับการใช้ลมหายใจในการฝึกไปพร้อมๆกันค่ะ ท่าแรกนะคะ เป็นท่าผีเสื้อค่ะ ใช้สองเท้าประกบกันนะคะ ฝ่ามือนะคะ สอดใต้ฝ่าเท้า เวลาฝึกปกติ ถ้าเราไม่ใช้ลมหายใจควบคู่ เราก็จะลงได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเราลองใช้นะคะ การหายใจนะคะ หายใจเข้าให้ลึกยืดอกนะคะ หายใจออกให้ยาว ค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ค่อยๆยืด ค่อยๆยืด ค่อยๆยืดนะคะ จากนั้นให้เราหายใจเข้าเติมลมอีกหนึ่งครั้ง หายใจออกค่อยๆก้มตัวลง เมื่อเราหายใจอย่างผ่อนคลาย ช้าลึกยาวนะคะ จะทำให้เรานะคะ สามารถนำศีรษะมาแตะที่นิ้วเท้าได้ และรู้สึกผ่อนคลายไปทั้งร่างกาย การหายใจเข้าจะทำให้เรารู้สึกตื่นตัว และเมื่อเราหายใจออกเราจะรู้สึกผ่อนคลาย ค้างไว้5ลมหายใจ ผ่อนคอบ่าไหล่สบายๆ พอเชอรี่เริ่มหายใจนะคะ เชอรี่จะสามารถวางศอกได้อย่างสบายและโค้งโก่งหลังได้เลยนะคะ 5 4 3 2 1 จากนั้นเนี่ยเราหายใจเข้าค่อยๆเงยตัวนะคะ เงยหน้ากลับมานะคะ อกเปิดไหล่เปิดนะคะ หน้า เชิดตามองตรงตามปกติ ท่าที่2นะคะ ชานุศีรษะนะคะ ให้เรายืดขาด้านขวานะคะ นำเท้าซ้ายถีบต้นขาขวา พยายามนะคะ คว่ำสะโพกนะคะ ยืดกระดูกสันหลังให้ตรงตัวตรงหายใจเข้า ถ้าเราหายใจออกแบบปกติทั่วไป เราจะรู้สึกว่ามันจะติดอยู่ประมาณนี้ แต่ในกรณีนะคะถ้าเราลองโฟกัสลมหายใจนะคะหายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืด หายใจออกเหมือนที่ลี่เคยบอกเลยค่ะผ่อนคลายยืดหลังยาวๆลงไปมือเราจะสามารถจับขอบเท้าได้อย่างสบายหายใจเข้ายืดอีกหนึ่งครั้งหายใจออกค่อยๆผ่อนคลายก้มศีรษะลง ค้าง5ลมหายใจ 5 4 3 2 1หายใจเข้าค่อยๆเงยหน้าขึ้นมานะคะยกลำตัวขึ้นมาหายใจเข้าและหายใจออกค่อยๆวางแขนลงนะคะสลับนะคะ ยืดเท้าด้านซ้ายไปนะคะกระดกเท้าเข้าหาตัวนำขาขวามาถีบต้นขาด้านซ้ายเช่นเดิมอย่าลืมหายใจ หายใจเข้าวาดแขน หายใจออกค่อยๆยืดหลังยืดอกยาวๆผ่อนคลายมือจับขอบเท้ายืดหลังหายใจเข้าเติมลมหายใจออกค่อยๆนะคะวางคางวางศีรษะลงไปที่พื้นอย่างผ่อนคลาย 5 4 3 2 1ค่อยๆนะคะหายใจเข้าเงยหน้านะคะยกลำตัวขึ้นมา หายใจออกค่อยๆวางมือข้างลำตัวค่ะ ท่าต่อไปนะคะให้เรานะคะ ค่อยๆตั้งเท้าดึงสะโพกกลับมาเดินมือกลับมายาวๆนะคะ หายใจเข้ายืดอกนะคะ จะอยู่ในท่าของท่าเตรียมพร้อมท่าทาดาสนะนะคะ ท่าภูเขา จากนั้นนะคะใช้เท้าซ้ายนะคะ ถีบต้นขาขวา พยายามเปิดสะโพกนะคะ ลองดูใช้ลมหายใจนะคะหายใจเข้า และหายใจออกค่อยๆยืดแขนขึ้นแขนแนบไปหู 5 4 3 2 1ค่อยๆนะคะวาดแขนลงช้าๆนะคะ ลดขาลง อีกข้างนะคะ ลองใช้ลมหายใจนะคะช่วยพา ไปสู่ท่าอาสนะที่ถูกต้องนะคะหายใจเข้านะคะค่อยๆยกเท้าขวาถีบต้นขาซ้าย หายใจเข้าและหายใจออกวาดแขนขึ้นยืด 5 4 3 2 1ค่อยๆวาดแขนลงช้าๆมือแตะเอวลดขาลงช้าๆนะคะ ค่ะและอีกท่าหนึ่งที่ลี่อยากจะแนะนำนะคะเป็นท่านักรบค่ะเตรียมนะคะอยู่ในท่า แคลตตั้งนิ้วเท้าดึงสะโพกหายใจเข้าหายใจออกตามองกลางระหว่างมือก้าวเท้าขวามาตรงกลางบิดเท้าซ้าย90วาดแขนขึ้นมาสู่ในท่านักรบ2ค่ะ ตอนนี้เราจะใช้ลมหายใจเขม่าท้องนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกผ่อนคลายคอบ่าไหล่5เราจะอยู่อย่างสบายเลยค่ะถ้าเราฝึกลมหายใจไปพร้อมกับท่านะ4 3 2 1จากนั้นนะคะยืดเข่าขวาปิดขวาเปิดซ้ายหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆหย่อนสะโพกลงต่ำๆนะคะให้เรารู้สึกนะคะสะโพกเปิด หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกยาวๆข้างบนสบายๆข้างล่างเราจะรู้สึกแน่นนะคะ ที่ต้นขา รู้สึกถึงความมั่นคง 4 3 2 1ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะมี่ก็จะมาแนะนำนะคะท่าง่ายๆนะคะสามารถฝึกตามกันได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ mindset ของเราค่ะโยคะฝึกได้ง่ายไม่ว่าจะฝึกที่ไหนที่บ้านหรือที่ทำงานเพียงเราแบ่งเวลาเล็กน้อยนะคะ แล้วยังไงนะคะพบกันในช่วงต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ